เพื่อส่งเสริมสุขภาพการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายในภาคประชาชน มูลนิธิรวมใจโชคชัย ขอเชิญร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2567 ณ เทศบาลตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยแบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 ฟันรัน ระยะทาง 5 กิโลเมตร ชายหญิงไม่จำกัดอายุ ค่าสมัคร 400 บาท พร้อมเสื้อ ประเภทที่ 2 มินิมาราธอน ระยะทาง 10 กิโลเมตร ชายและหญิง รับสมัครตั้งแต่อายุ 19-60 ปี ค่าสมัคร 500 บาท พร้อมเสื้อ สำหรับนักเรียนอายุ 18 ปีบริบูรณ์ สมัครได้ทั้ง 2 ประเภท ฟันรัน หรือมินิมาราธอน ค่าสมัคร 300 บาท พร้อมรับเสื้อ และลุ้นเหรียญรางวัล และประเภทที่ 3 VIP สามารถเลือกระยะวิ่งได้ ค่าสมัคร 1,000 บาท พร้อมเสื้อ เริ่มสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 สมัครด้วยตนเอง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ที่โรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่ หน้าห้องการเงิน ชั้น 5 หรือโรงพยาบาลแห่งเก่า งานเวชกรรม อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ